เชียงใหม่นครสวรรค์มีเด้อ
อุบลมีนะคะอยุธยามีค่ะ
อุบลมีนะครับ ซีคอนบางแคมีไหมคะ
มีค่ะ
ซีคอนบางแคก็มีเด้อ สระบุรีไม่มีสระบุรีต้องไปอยุธยาเด้อมันค่อยใกล้
มีอยุธยาค่ะ
เป็นไงบ้างจะกระจีปะ
<laughs> ผมนั่งกันเดียว
มันไม่เจ็บทำครั้งแรกไม่เจ็บ อยุธยามีนะครับ
เป็นหน้าลาดพร้าวชั้น11ค่ะชั้น11
เซ็นทรัลลาดพร้าว
ชั้น11
ชั้น11เซ็นทรัลลาดพร้าวชั้น11มีนะครับ ศรีราชาก็ไปชลบุรีเลยโอ้สงขลาก็ไปไหนนี่
หาดใหญ่
หาดใหญ่เด้อ โลตัสอยุธยามีแล้วลูกเขาบอก จริงเหรอ
มีอยู่ที่เซ็นทรัลค่ะเซ็นทรัลอยุธยา
FC คอมเมนต์เข้ามา
ป๊าด อันนี้สิ spoil กันว่าตั้งแต่เกิดมาบ่เคยโกนขนรักแร้
ไม่อยู่ไหนไม่กับเธอใช่ไหม
นี่ครับผม
โอเค
ตั้งแต่เกิดมาผมบ่เคยโกนขนรักแร้ใช่ไหม
ไม่เคยโดนคนโกนให้ใช่ไหม
ไม่เคยโดนโกนครับ แล้ว
ไม่เคยโกนเพราะว่าคนอื่นโกนให้
อันนี้มีคำสาขาล่างได้ไหมครับ
มีค่ะ
อ๋อ
เขามีจริงนะหนูไม่ได้พูดเล่น
เอานึกว่าว่าเล่นมีเรีย
ทำได้จริง
ได้ทั้งตัว
โอเค
แต่ไลฟ์ไม่ได้ เราต้องทำกันสองคนเท่านั้น
อ๋อผมปัญญาเพจก็จะเป็น private อยู่เนาะ
private ขึ้นรักแร้เราอาจจะไลฟ์ให้ดูได้แต่ว่าถ้าเกิดตรงนี้มันไลฟ์ไม่ได้
อะ
พี่มาร์คจะทำโทษ
ตรงนี้ก็เด้งอย่างเดียวครับผม
น่ากลัวมาก อยุธยามีไหมมีครับ ยุทธยามีเด้อยุทธยามีอยู่เด้อ
มาแล้วมาแล้วมาแล้วครับมาแล้วมาแล้ว เจ็บมาเนาะแล้ว
หนูก็ไม่ไลฟ์นะ
เจ็บมาเนาะ
เริ่มนะคะ ไหวไหม
เอาเอา
เจ็บไหม ไม่เจ็บ
เอาเมื่อกี้ยิ่งเหรอวะ
ใช่ค่ะ
โอ้เอาบ่เจ็บครับ
ในบอลรู้สึกคือกันรู้สึกคือกันเลย
มันไม่ยิงมันไม่รู้สึกว่าโดนยิงรู้สึกว่าเย็นอย่างเดียวมันเย็นเจี๊ยบไปเลยอะ
เย็นเย็นอย่างเดียวเลยครับ
อ๋อ
เวสเกตนนทบุรีมีหรือเปล่า
มีค่ะ
มีนะครับไปเลยเข้าไปเลย
ในกรุงเทพเนี่ยจะมีทุกเซ็นทรัลแล้วก็เดอะมอลล์เลย
กรุงเทพเนี่ยมีเกือบทุกห้างค้นหาเลยว่ากังนำคลินิกใกล้ฉัน
อืม
มันจะเด้งบริสมาเลย
โอ้ไม่น่ากลัวอย่างที่คิดครับผม
พี่เดียวเห็นบอ โอเคไปถามพี่เดียวพี่เดียวเห็นบอ
มันเคยทำเหรอคะ
ไปเช่าดนตรี
เอา
จริงเหรอ แน่ใจเหรอ
จิ้มดิ
อ่า
จิ้มลิงก์เลยนะครับแจกฟรีกด add ไลน์ด้านล่างที่เราปักหมุดให้เลยนะครับพี่น้อง เป็นไงรู้สึกยังไงบ้าง
นี่ รู้สึกบ่เจ็บครับผมเย็นเย็น ลมทอ ถอนถอนเองกับสิเจ็บกว่านี้อยู่
สิทธิ์เหลือไม่ถึง 100 สิทธิ์แล้วนะ
อ่า
โอ
คะ
้
อ่า
จริงเหรอ ตอนนี้ทีมงานบอกว่าสิทธิ์ไม่ถึงเหลือไม่ถึง100แล้วนะตอนนี้จะหมดแล้วนะ
โอ้
จะหมดแล้วนะ100สิทธิ์นี่ โกกิไม่ได้มาพี่
อาจจะไม่ถึงบ่าย 3อาจจะต้องตัดสิทธิ์ก่อนที่ให้ไป
ตอนนี้เขาบอกว่าอาจจะไม่ถึงบ่าย 3แล้วก็เหลือแค่ไม่ถึง100สิทธิ์ ทั่วประเทศ60 ล้านคนเหลือแค่100สิทธิ์ทำไงดี จะโดนตีไหมนี่60 ล้านคนพี่น้อง สาขาล่างต้องเข้ากลุ่มปิดเขาบอก
เออ ถูกต้องครับผมบัตร 129 บาท
เพิ่งขาย ไม่มันแพงเกินมันถูกเกินต้องบัตร
บัตร
5,500
บัตร5,000 เออ
ใช่รับชมกลุ่มปิด
โอ้อันนี้เราจะมีไลฟ์สดกลุ่มปิดต่อนะครับ
ใช่อยู่ข้างล่าง
ซื้อบัตร EP 12.1 พิเศษนะครับผมเป็นการไลฟ์สดเทศสาขาล่างของผู้ใหญ่บ้านกับแดนเซอร์
Special special
ทำไมลูกบ้านนี้ลูกพ่อทำไมมีแต่คนหน้าตาดีๆเขาบอก จริงมีนี่ฉีดยาไหม
แน่นอนครับผมหนีเพราะฉีด
เออเออ
โชว์หน่อยครับผมนี่
เออ
เอ้ย
เป๊ะมาก
เดี๋ยวไปรอดูสาขาล่างกันครับ
<laughs> เขากลุ่มหรือยัง
เข้ากลุ่มหรือยัง
ยัง
เข้ากลุ่มยังมี โอ้
เต้าหยีอย่ายิ้มแบบนี้ใครคือเต้าหยีวะ
อันนี้คือฉายาของน้องอาร์ตครับผมมีอีกหนึ่งฉายาว่าเต้าหยี
นี่เหรอ อ๋อเต้าหยี
นะครับผม
เต้าหยีโตเกียวมิวสิค ตอนนี้สิทธิ์เหลือ บ่หอดลอยแล้วพี่น้องฝ้าวโกดเขามาเด้อ
เออ
ทำฟรีนะนี่ ทำฟรีทุกสาขาทั่วประเทศเลยไปเอามาเร็วพี่น้องฝ้าวเร็วทำฟรีทุกสาขาทั่วประเทศเลยตอนนี้เร็วๆ add ไลน์เลยถือไว้หน่อยเร็ว ถือไว้โอเค พี่น้องเหลือบ่หอดเหลือไม่ถึง100แล้วล่ะตอนนี้เพราะฉะนั้นแล้วรีบ add เลยนะครับ